โอ้ไปจับปรุนี่ใจ
ก็ใหญ่หกเจ็ดติ๋ม
เดี๋ยวราเตี้ยมันแต่ใจหน่อยก็อด <laughs> หมดคนแก่แล้วบ้านนี้หมดคนแก่แล้ว
ก็ไปปลื้มไอ้มู
มีงานมีอะไรก็
มีแต่รุ่นแม่เลยเยอะ
เตือน ก็ไปปลื้มไอ้มูลูอ้อย
จ้า
ข้าวหลายอย่าง
ตรุยพองใหญ่ ขึ้นกับตรุยกันนำอ่านมีน้อยเนาะ
ตอนช้างเอ้ยยุบแสะ
โอ้ช้าง
ช้างยุบแสะเธอนี่นะ
เอ๊ะเราเจให้เนี่ยเนาะ จ้ายุบพลอยน้องให้ก็นิดหนึ่ง
ปลื้มนี้ผมปรับช้างมันเกิดแต่ปลื้มนี้ผมปรับ
ตาม
ปรับช้าง
บ้านตาโกรยลูกเจตั้งเจ
ทำคน ส่องมาบอมน้ำ
ตลาด
สองน้ำ
โชว์ตัว
ถ่ายแล้วอย่าไปกดนะวิดีโอเลย
ก็มันจะเบา
มันเองแค่หมุนไปถอยมาถอยมา
ไอ้โชว์ช้างแต่บ้านมันเคยกลุ่มนี่
อะไรเลย
อ่ะเถอะ
เคย
แค่วี
กล้องมันจะเบา ใจกันเพราะ
นี่
ใจกันพอ
เมน
ของพ่อไม่ชัด
แต่ค้างกันพอ
เนี่ยจ้าใหญ่ เทพบัง
เยอะพอกลับเด้อนี่
ครับ
กลับเอากลับนี่
คือเจ้าเขาเอามากลับไม่ได้เนาะถ้ากลับเขาก็โดนไล่ออกเพราะว่าโรงงานไม่ให้กลับ แต่บิวกลับมาได้เพราะเขากลับมาบวชไง ทุกคนก็กลับไม่ได้ไม่ใช่ว่านาเทพกลับมาไม่ได้คนเดียว
โควิดบอก
โรงงานเขากลัวโควิดเนี่ย
โควิดก็กรุก ให้โอ้
ตัวช้อนมันคืน
มือน่ะแก
แม่ ดูฟันแม่หน่อยดิ
ไว้เองเลย
ดูฟันแม่หน่อย
มือตาทำไมแม่
เออเยอะๆจะแม่ด้วยแม่ไว้ให้ลูกเลย
ไม่ซาก็เหมือนกับทำไมแม่นะ
ตอนแม่ตอนนั้นมันก็ฟันสวยแหละตอนเด็กเหมือน แก่มันก็ไปตามอายุ
ฮะ
ฟันไม่ทน
เพราะได้กับข้าว
สบาย
บาย
กับข้าว
ต้องทายแล้วกินก้น